ก็เกินไปครับผมครึ่งทางโอ้ โอ้ย พูดมาทันขาดคำมันผ่านไปอีกแล้ว ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Festive Blade นะผมหรือว่าดาบคริสต์มาสอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยออกไปเพียงแค่ สิบเจ็ด ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map The Dank Murderer สองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเขาวันนี้นะครับให้เพื่อนวิ่งมาตรงแท่นนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะกดดู quest นะ quest ของเราวันนี้นะเพื่อนผมบอกเลยว่ามันง่ายมากๆครับผมแต่จะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะผมโดย quest ของเขานะครับเขาให้เราทำการเปิดกล่องเขียวแดงตรงนี้นะเพื่อนเปิดจนกว่าจะได้ดาบนั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งกล่องเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ ยี่สิบนะผมผมบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมากๆนะเพื่อนเพราะตอนนี้เนี่ยของมาประมาณชั่วโมงละแต่ดาบออกไปประมาณ สิบเจ็ด ชิ้นเท่านั้นเองนะผมไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้เพื่อนดูเลยกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมบอกนะว่าวิธีการหาเหรียญหาจากไหนนะครับ ซื้อหนึ่งอันนะผมกดหมุนได้เลยเห็นไหมครับเพื่อนๆมันไม่มีวี่แววที่จะมาเลยผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะให้เพื่อนๆทำการเปิดกล่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมอ่ะกดเปิดกล่องได้เลยเปิดไปจนกว่าจะได้นั่นเองนั้นเพื่อนผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่หรือว่าใช้เงินเท่าไหร่นะผมตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องใช้เท่าไหร่นะผมอยู่ที่ดวงนั้นเพื่อนบางคนเปิดกล่องเดียวได้ก็มีนะครับผม โอ้โหผ่านหน้าไปแบบไวๆหรือเปล่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมขอร้องล่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนตอนนี้ผมก็เข้ามาเปิดในเซิร์ฟ V นั้นเพื่อนเพราะตอนนี้เซิร์ฟ V น่ะเหมือนจะไม่มีคนดูดดวงนะผมอืม แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะผ่านไปสองเล่มต่อหน้าต่อตานะผมการเพื่อนเปิดไปเรื่อยผมใครที่เหรียญเยอะเนี่ยเปิดไปเลยเรื่อยๆยาวๆนะผมยาวๆโหพันสี่ไม่ได้ก็เกินไปเปล่าทิศ เฮ้ยหยุดไม่หยุดแล้ว โธ่เปิดไปยังนานตายแล้ว ผมเศร้าอ่ะทุกคนนานๆโผล่มาทีแล้วก็มันก็เลยไปต่อหน้าต่อตาอ่ะมาดูนะผมตอนนี้เนี่ยผมเหลืออีกแปดร้อยนะเพื่อนก็ให้เพื่อนทำการเปิดต่อเลย ก็เกินไปครับผมครึ่งทางโอ้ โอ้ยพูดมาทันขาดคำมันผ่านไปอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อน เปิดไปครับผมเปิดยังไม่หยุดยั้งโอ้โหถ้ามันมาอย่างนี้นะมันมาล่อผมอย่างนี้นะดูจากทรงไม่น่าได้ละผมดูทรงละ เออไปอีกแล้วโอ้ผมตังจะหมดแล้วทุกคนท้อใจขึ้นทุกทีไม่มีดวงกับเขาบ้างเลยเศร้านะผมเอาจริงนะเอ้ยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยไม่มาสักทีอะสี่ร้อยสี่ร้อยนะสี่ร้อยนะ พันหกมันสี่ห้าเท่าเลยนะมันจะไม่ได้จริงๆเลย เกินไปครับเป่าเกินไปฮะมุ้ง เกินไปฮะมุ้ง อืม เกินไปห้าโมง ขอยัดฟัน อ่า เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์กับเงินอีกสามร้อยมันจะพอหรือเปล่าล่ะห้าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อน เฮ้ย ยิ่งเปิดยิ่งท้อเมื่อตั้งแต่เมื่อกี้ละ ที่มันมาสองสามอันติดติดกันนะผม โอ้โห เซ็งเลย ผมบอกเลยว่าเซ็งจริง แล้วผมก็จะซื้อต่ออย่างฟินฟิน เฮ้ย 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 หยุด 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 เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม เฮ้ย ใจผมเต้นรัว แล้วไงอะ ผมได้แล้วยังไงอะทุกคน เฮ้ย ผมตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย ผมขออนุญาต ขออนุญาตวิ่งหวด หวด หวด ยะฮู้ขออนุญาตออกไปดูนะครับผมอ่ะผมตอนแรกผมนึกว่าเปิดกล่องมาได้แล้วก็ได้เลยนะ สรุปว่าแล้วยังไงอะ กดเคมเหรอ แค่นั้นเองนะครับผม โอ้โห ก็เป็นของฟรีง่ายหนึ่งชิ้นเลยนะผม ส่วนวิธีการหาเหรียญเนี่ยเพื่อน อันนี้ให้เพื่อนดูเหรียญของผมก่อนละกันนะผมว่าผมเปิดไปเท่าไหร่นะ ผมใช้เงินไปทั้งหมดนะผมสองหกสี่นะเพื่อน ซึ่งเท่ากับว่าผมเนี่ย ใช้เงินในการเปิดกล่องรอบนี้เนี่ยไปประมาณ พันสี่ร้อย เหรียญนะครับผมอ่ะส่วนวิธีการหาเหรียญของเรานะครับเพื่อนๆใครที่มีเซิร์ฟ V หรือว่าใครที่แบบมีเงิน Robux อยู่เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆมาเล่นที่ห้อง V นะผมเพราะห้อง V เนี่ยมันไม่ฟรีก็จริงนะเพื่อนแต่มันเก็บเหรียญได้เร็วกว่าที่เพื่อนๆจะไปเล่นห้องธรรมดาผมห้องธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆจะเสี่ยงตีนมากกว่านะผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีแต่คนแย่งเหรียญกันนั้นเพื่อนยิ่ง quest อย่างนี้มาด้วยเนี่ยมีแต่คนแย่งเหรียญเพื่อนๆแน่นอนนะใครที่แบบมีแบบเศษ Robux เหลือๆยี่สิบห้า Robux อย่างนี้นะครับการเพื่อนทำการซื้อไปเลยเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มีจริงๆเนี่ยการเพื่อนๆเข้าห้อง Discord มาก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ห้อง V ไว้ที่ห้อง Discord นั้นเพื่อนอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมมาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปให้เพื่อนๆดูเลยนะผมว่าหน้าตามีดที่เราได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมผมบอกเลยว่านึกว่าจะไม่ได้เสียแล้วแค่นั้นแหละครับผมมาครับผมเลขที่ออกของเราก็คือ accessory นะผมส่วนข้างหลังนะครับเพื่อนๆอ่าเป็นไงใส่แล้วเป็นอย่างนี้เลยโหน่ารักกรุบกริบนะผมเข้าธีมนั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตดูเลขหน่อยละกัน เลขที่ออกก็คือ โอเคครับผม สี่สิบเอ็ด นั้นเพื่อน ใครที่มีดวงเนี่ยยังไงก็อย่าลืมรีบไปหมุนกันนะครับผมอ่ะละครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าใครที่ดวงดียังไงอย่าลืมรีบเข้ามาหมุนกันนะครับผม